สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้คือดวงรายสัปดาห์ค่ะ 28 เมษายนถึง 4 มีนา สัปดาห์นี้จะมีข่าวดี สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มาเลือกไพ่กันนะจ๊ะ เดี๋ยวแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมด 5 กองนะคะ จุกๆกันไปนะ มาดูกันว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนาะจะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ กองที่ 1 2 3 4 5 มาดูกันว่าสัปดาห์นี้อะไรเด่นอะไรเด่นคุณอะอะไรเด่นนะคะ เรื่องราวอะไรของคุณที่มันจะโดดเด่นเหลือเกินนะคะ ในช่วงเวลานี้นั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวขอปิดพัดลมก่อนนะ ผมสยายหมดแล้วนะจ๊ะนะอ่ะ เรียวๆแบบนี้นะอ่ะ มีไพ่เลือกทั้งหมด5กล่องด้วยกันนะจ๊ะที่รักจ๋า มาเลือกไพ่กันนะมาดูกันว่าสัปดาห์วันที่ 28 เมษายนถึง 4 มีนาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะก่อนจะเลือกไพ่ทำสมาธิกันก่อนหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะคะ หากคุณรู้สึกยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึก เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึก พร้อมกับลืมตาค่ะแล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะในสัปดาห์วันที่ 28 เมษายนถึง 4 มีนาจะเป็นข่าวดีเรื่องอะไรหรือคุณมีความโดดเด่นในเรื่องไหนเนาะนะ ใครที่ยังสับสนนะลองทำสมาธิใหม่นะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิเนาะ หากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะแล้วก็เลือกกองไพ่อีกสักรอบหนึ่ง หากยังรู้สึกสับสนอยู่ดีแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองก็ได้นะลองทำสมาธิไปสักรอบสองรอบก็ได้ถ้ารอบสองรอบเราก็ยังสับสนให้ฟังทำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองแต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวก็เลือกกองเดียวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันนะไล่ไปทีละกองนะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3 4และ5ตามลำดับแบบนี้ ไปฟังทำนายกันเลยค่ะ แคปไว้นิดหนึ่งนะคะ มาค่ะเริ่มต้นกันที่กล่องที่1นะมาดูกันว่าสัปดาห์ 28 เมษายนถึง 4 มีนาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง 1 2 และ 3 จ้า อ๋อได้เงินเรื่องทองมาเลยนะจ๊ะ เรื่องเงินเรื่องทองมาเลยนะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชัก มาติดต่อกับคุณทั้งในเรื่องของธุรกิจนะคะรวมไปถึงในเรื่องของความรักเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยได้มาว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเนาะ โอ้โหมีข่าวดีแน่นอนมีข่าวดีแน่นอนขอดูพลังงานหน่อยขอดูพลังงานหน่อยอีกสักใบหนึ่งนะอีกสักใบหนึ่งนะ อีกสักใบหนึ่งนะ อีกสักใบหนึ่งนะ ไม่ใช่หนึ่งใบละ <laughs> อีกสักใบอีกสักใบ อีกสักใบอีกสักใบ ดูจากพลังงานตรงนี้ ดูเหมือนจะผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ ดูเหมือนกับว่าอะไรที่คุณลุยอะไรที่คุณจัดการอ๋อคุณจัดการได้เหรอเนี่ยเฮ้ยคุณจัดการได้เหรอเนี่ย เตรียมตัวให้ดีนี่28 เมษาถึง 4 มีนาต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้มีข่าวดีแล้วว้ายเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าศัตรูจะแพ้พ่ายใครคิดทำร้ายจะพ่ายแพ้ใครคิดรังแกจะแพ้พ่ายใครที่คิดไม่ดีจะวอดวายใครที่คิดจะทำลายต้องบอกเลยว่าเขานั่นแหละจะวอดวายไปเองว้าย มีข่าวดีแน่นอนสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณจะดีดวงชะตาของผู้ที่มีชัยชนะว้ายนะ มีโอกาสเหลือเกินว่านะจะมีพ่อสื่อแม่ชักมาทาบทามนั่นหมายความว่าคุณจะโดดเด่นทั้งในเรื่องของการงานและความรักจ้า ในเรื่องของการงานเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะมีความโดดเด่นเป็นที่ยอมรับได้รับความสนใจนะคะมีโอกาสว่าจะมีคนมาชวนไปทำงานด้วยหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อยากจะให้ทำงานให้หรือถ้าให้ทำงานด้วยหรืออาจจะทาบทามในเรื่องของการเลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าหรือถ้าเกิดว่ามีการแข่งขันกันในเรื่องของการงานหรือธุรกิจต้องบอกเลยว่าคุณจะเป็นผู้ที่คว้าชัยชนะค่ะ หากเป็นในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่านะจะมีพ่อสื่อแม่ชักมาทาบทามอาจจะมีคนเข้าหาอาจจะมีคนมาจีบนะหากคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปต้องบอกเลยว่าคนใหม่ๆแซ่บกว่ามากจะเข้ามาจ้ะ จะมีคนเข้ามาจีบคุณในทันทีทันใด จะมีคนเข้ามาสนใจและเห็นคุณค่าคุณในทันทีว้ายดะ และเป็นไปได้เหลือเกินว่าคนเก่าๆเสียดายคุณแน่นอนค่ะในช่วงเวลานี้ หรือถ้าเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะหรือว่ามีเป็นความสัมพันธ์ที่แบบต้องเลือกเนาะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณจะคือผู้คว้าชัยชนะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเลือกคุณโอ้โห ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีข่าวดีนะอะไรที่คุณคาดหวังอะไรที่คุณหวังไว้อะไรที่คุณตั้งใจอะไรที่คุณอยากให้ มีชัยชนะมีโอกาสเหลือเกินว่าสัปดาห์นี้มีข่าวดีคุณจะได้รับชัยชนะในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนว้านะ ใครแล้วคำนายอยู่ไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2มาดูกันว่าสัปดาห์ 28 เมษายนถึง 4 มีนาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเอ้ย20ถึง 4 พฤษภาสิอุตาละ <laughs> นะพูดไปตอนต้นคลิปว่าอะไรเอ่ยพฤษภาสิย้อนหลังไป1 เดือนได้อย่างไรกันเอาละเอ้ยอะไรกันเนี่ยนะ <laughs> ถึง 4 พฤษภานะคะที่รักนะ ขออนุญาตนะคะ 28 เมษายนถึง 4 พฤษภานะจะมีข่าวดีสิ่งดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง1 2 และ 3 จ้า โอ้โห7 วันนี้ดวงความรักโดดเด่นมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีความรักที่สุขสมหวังดังใจปรารถนานะจ๊ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบสองใบเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณ บุพเพอารวา นะอุ้ยตายตายนี่เตรียมตัวให้ดี7 วันนี้บุพเพสันนิวาสว้าย พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันใน7 วันนี้ <laughs> 7 วันนี้บุพเพจะอาละวาด7 วันนี้บุพเพสันนิวาสมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้เจอบุพเพสันนิวาสมีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้เจอคู่วาสนา นะ7 วันนี้ดวงชะตาความรักโดดเด่นมากมีโอกาสได้พบรักแบบปุถุพันธ์มีโอกาสว่าจะได้สุขสมหวังและสุขสันต์ใน7 วันนี้ว่านะ ดวงชะตาความรักโดดเด่นมีโอกาสสมรสมีโอกาสสมรักมีโอกาสว่าความรักจะสดใสซาบซ่ามีโอกาสเหลือเกินว่าความรักจะสมปรารถนามีโอกาสเหลือเกินว่าความรักนั้นจะ ได้พบรักแบบบุญนำพาให้ได้มาเจอกันโอ้นะ พรหมลิขิตจะบันดาลชักพาจะโดนบันดาลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กระแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจะได้มาใกล้กับเธอใน7วันนี้นี่แหละนะ <laughs> นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ดวงความรักโดดเด่นมากใน7วันนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นคนโสดเตรียมตัวให้ดีได้พบรักทันทีใน7วันนี้แน่นอนนะ ใครที่แอบชอบเขาแอบชอบใครนะอยู่ก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ๆเขาอาจจะรู้สึกถูกชะตาต้องใจคุณอย่างฉับพลันปุบปับฉับพลันทันใดใน7วันนี้นะจ๊ะ หากสถานะไม่ชัดเจนอาจจะชัดเจนแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันใน7วันนี้นะจ๊ะ นะต้องบอกเลย7วันนี้มีเซอร์ไพรส์ความรักจะสดใสความรักจะสมหวังแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันตั้งตัวนะจ๊ะ ความรักดีแน่นอนใน7วันนี้ต้องบอกเลยว่า7วันนี้คือ7วันที่ดวงชะตาดีในเรื่องของความรักค่ะ ใครแล้วคำนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะกองที่3กันแล้วมาดูกันว่าจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคน28 เมษายนถึง4 พฤษภาคมอ่ะลูกค้ามาแล้วอ่ะไปดูพร้อมๆกัน1 2 และ 3จ้ะ โอ้โห รวยสวยและรวยมากหล่อสวยและรวยมากเลยก็ปาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย อ่ะขออีกสัก2ใบละกัน โอ้โหชีวิตขยับขยายเติบโตก้าวหน้า โอ้นี่ค่ะขึ้นของคุณแล้วนะจ๊ะเอ้ย Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 28 เมษายนถึง 4 พฤษภาคมต้องบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์นะ ความมั่งคั่งความร่ำรวยจะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้ค่ะนะ ชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์และก็ร่ำรวยเงินไหลกองทองไหลมามีโอกาสได้รับทรัพย์มีโอกาสว่าจะได้จับเงินล้าน ความสำเร็จความก้าวหน้าความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ความร่ำรวยจะกระแทกเข้าหน้ากูเลย <laughs> จะกระแทกเลยนะจะกระแทกหน้ากูเลยนะในสัปดาห์นี้นะเพราะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีเซอร์ไพรส์มีข่าวดีอย่างแน่นอนการเงินการทองเด่นมากนะนั่นหมายความว่าจะมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภเงินทองเงินหลั่งไหลไหลมาเทมานะเงินไหลกองทองไหลมาเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภเงินทองมีโอกาสได้รับทรัพย์รัวๆนะคะ ชื่อเสียงความโด่งดังความสำเร็จก็จะเข้ารัวๆนะคะ ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์เติบโตก็ต้องบอกเลยขยับขยายอย่างมากมายมหาศาลแบบก้าวกระโดด นะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เตรียมตัวให้ดีเตรียมรับแรงกระแทกนะในเรื่องของเงินทองนะคะความก้าวหน้าความมั่งคั่งความมั่นคงและชื่อเสียงความโดดเด่นความเด่นดังปังปุริเยวาตานาเบะเอโกะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้นั่นเองนะ ใครรับนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับแรงกระแทกดังปักนะฮะ <laughs> ที่จะเข้าสู่ดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้นั่นเอง นะ มาค่ะต่อกันที่กองที่4นะมาดูกันว่านะ28 เมษายนถึง4 พฤษภาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง1 2 และ 3จ้า โอ้ความสุข ความสุขนึกออกป่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบแล้วกัน โอ้ชิล happy มีความสุข ขออีกสัก2ใบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วประทานพรละเอาละเอาละนี่ ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ เราคอยอะไรไว้ คาดหวังสิ่งใด คาดหวังสิ่งใดต้องบอกเลยสมดังใจปรารถนาสัปดาห์นี้จะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแล้วนะเอ้ย สมหวังแน่นอนเอ้ยนะ สัปดาห์นี้7วันนี้นะช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณขาขึ้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรคุณคือลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกออกปะ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่คุณคาดหวังตั้งใจไว้ปรารถนาไว้นะบนบานศาลกล่าวไว้ขอพรไว้ manifest ไว้ต้องบอกเลยว่า7วันนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะสมหวังดังใจปรารถนาค่ะ นะ มีโอกาสจะสมหวังแน่ในสิ่งที่คุณปรารถนาไพ่ขึ้นพลังงานของความสมหวังอะไพ่ขึ้นพลังงานของความสุขไพ่ขึ้นพลังงานของความ happy อะนึกออกปะ มัน happy มันสุขมันสมหวังมันสมปรารถนามันสมดังใจอะนึกออกปะ7วันนี้คาดหวังสิ่งใดหรือปรารถนาสิ่งใดต้องเตรียมใจรับไว้หรือว่าได้สมหวังสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ ที่อาจจะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เมื่อไหร่จะได้สักทีไม่ต้องกังวลใจไปแล้ว7วันนี้คุณได้แน่นอน ความสำเร็จมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรแล้วคุณคือลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน7วันนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าขอพรสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดลูกรักจักรวาลด้วยนะจักรวาลก็จะประทานพรให้หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าตอนนี้ดวงชะตาชีวิตของคุณอ่ะมันควรค่าที่จะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วยังไงล่ะโอ้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกเลยพลังงานคลื่นชีวิตของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนาเรียบร้อยแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาหรือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นั่นเอง คุณควรค่าที่จะได้รับมันแล้วคุณสมควรที่จะได้รับมันแล้วคุณควรค่าที่จะรับสิ่งที่คุณปรารถนาเรียบร้อยแล้วพลังงานชีวิตของคุณเนี่ยต้องบอกเลยคลื่นความถี่ของคุณมันตรงกับสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว7วันนี้คุณได้สิ่งที่คุณปรารถนาสมหวังอย่างแน่นอนนะจ๊ะ นะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่5มาดูกันว่านะ ดวงชะตาของคุณใน7วันนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณในวันที่28 เมษายนถึง4 พฤษภาคมค่ะ โอ้โดดเด่น เสน่ห์แรงของเราเหรอเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบแล้วกันว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ ข่าวดีของคุณคืออะไรอุ๊ยตายแล้ว อุ๊ยตายแล้วนี่7วันนี้จะมีหนุ่มมีสาวมาให้เลือกนะจ๊ะ เลิศไม่เบานะเรานะโอ้เสน่ห์แรงไม่ใช่เล่นนะคะ7วันนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีคนมาให้เลือกจะมีหนุ่มมีสาวมาให้เลือกเป็นไปได้เหลือเกินว่าใน7วันนี้เสน่ห์ของคุณจะรุนแรงเร้าร้อนนะทำให้ใครหลายๆคนอยากจะหลงรุมรักรุมรักนะ หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ไม่ไหวมีคนเข้าหามีคนเข้ามาจีบทำให้คุณจะมีช้อยมีทางเลือกในเรื่องของความรักนั่นเอง นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า7วันนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าดวงชะตาความรักดวงชะตาเสน่ห์ของคุณเนี่ยรุ่งพุ่งแรงเหลือเกินทำให้มีช้อยมีทางเลือกในเรื่องของความสัมพันธ์หากคุณโสดอยู่เตรียมตัวเลยค่ะคุณอาจจะได้เจอใครมากกว่า1คนนะคะให้คุณได้เลือกรักกันเนื้อป่ะนะ หากคุณแอบชอบใครอยู่ต้องบอกเลยคุณจะมีช้อยเพิ่มมาอีกเฮ้ย มันอาจจะมีคนที่ตรงสเปคคุณอ่ะเพิ่มเข้ามาในชีวิตคุณอีกว้ายนะ หากคุณมีสถานะที่ไม่ชัดเจนต้องบอกเลยจะมีคนมาชอบคุณเพิ่มเอาล่ะทีเนี้ยอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนได้ไหมคุณอาจจะต้องมาทบทวนตัวเองเลยนะใน7วันนี้นะส่วนถ้าเกิดคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้เสน่ห์แรงเหลือเกินอาจจะมีคนมาชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณทำให้แฟนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ไม่ไหวนะจ๊ะ นะ หึงห่วงห่วงมากเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้น7วันนี้ต้องบอกเลยเสน่ห์รุนแรงเร้าร้อนทำให้มีใครหลายๆคนรุมล้อมรุมรักรุมอยากจะจีบนั่นเอง นะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย